วันนี้พาเด็กๆมาดูทุ่งนานะคะ มาดูความแห้งแล้ง เดือนพฤษภาคม วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่สี่ แห้งแล้งมาก ไม่มีน้ำสักหยดเลยในทุ่งนา ดูพระอาทิตย์ค่ะ แดดไม่ร้อนนะคะวันนี้แต่ว่าฝนก็ไม่ตกเหมือนกัน ไม่รู้ฝนไปตกอยู่ไหน พาเด็กๆมาเดินเล่น ถ้าพี่จีขี่ลงไปมันจะเร็วมาก แล้วมันก็จะไปเบรกตรงที่มันมีหญ้าข้างล่าง ไม่เชื่อลองดู เดี๋ยวพาเด็กๆออกจากหน้าจอมาเดินเล่นค่ะวันนี้ ปล่อยเลยยกขาสูง อ้าวทำไมไม่กล้า ทำไมมาแห้งแล้งจังเลย
เอาจีได้เปรียบจีปั่นจักรยานน่ะ
หยอดข้าวข้าวก็ไม่เกิด
ก็ปั่นเลยดิ
หยอดข้าวข้าวก็ไม่เกิด
ว้ายหอยก็กลัว
เขาเป็นอะไรกัน
แน่จริงก็ขับมาสิ
อากาศยิ่งร้อน
ไม่โดนเราหรอก
บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาบ้านทุ่งนะคะ แดดร้อนมากมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะม่วงกัน มาเร็วนี่ คันนาคันนี้คันใหญ่ไปได้ ไปเก็บมะม่วงป้าตากัน ไปเร็วไปทางนี้
มะม่วงอยู่ไหน
นู่นต้นมะม่วงอยู่ข้างต้นมะพร้าว เรียกพี่เขาทำไมคะลูก เป็นไรอ่ะ
อยากลองขี่แล้ว
เฮ้ย มีข้าว ลุงต้าหยอดข้าวไปแล้ว ไม่ลงนะครับ เห็นไหมน่ะ ต้นเขียวๆน่ะคือต้นข้าวนะ
แน่จริงก็มาดิ
จี